สวัสดีครับ
สวัสดีครับ การเมืองร้อนๆวันนี้รู้สึกจะมีอยู่เรื่องเดียวนะครับ คือการเลือกตั้งประธานวุฒิสภา รายงานของมติชนแล้วก็ข่าวสด
ครับ
รู้สึกจะเล่นอยู่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องนี้
ตรงกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ครับ มันเป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์ล่าสุด
ก็ น่าสนใจตรงที่น่าจะเป็นการแข่งขันที่ ชิงตำแหน่งประธานวุฒิสภาที่คู่คี่ที่สุด
ครับ
ครับตั้งแต่เคยมีมาคงจะไม่ทิ้งกันขาดเหมือนครั้ง
อืม
คุณประสบสุขบุญเดชชนะ คุณทวีศักดิ์คิดบรรจง
อืมครับ
นะฮะสวบุรีรัมย์ตอนนั้นชนะกัน78ต่อ45คะแนน
ครับ ครับ
พอมาคราวที่แล้วเนี่ย พลเอกธีรเดชมีเพียรสวสรรหาอีกเช่นกัน ได้รับคะแนนเสียง91เสียง นะครับคุณนิคมไวรัสพานิชซึ่งเป็นรองประธานอยู่ตอนนี้ได้52เสียง
เกือบ40คะแนน
เกือบ40คะแนนแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย ทั้งสองฝ่าย
ครับ
ประเมินนะครับทั้งฝ่าย ที่สนับสนุนคุณพิเชษฐ์สุนทรพิพิธทั้งฝ่ายที่สนับสนุนคุณนิคมไวรัสพานิชเนี่ย
อืม ครับ
ประเมินว่าการ
ครับ
คะแนนที่ออกมาน่าจะสูสีคู่คี่กว่านั้น
ครับ ตอนนี้
ครับเพราะฉะนั้นมันก็น่าสนใจ
เหตุผลที่คะแนนของสสเลือกสวเลือกตั้งเนี่ยสูงขึ้นมาเนี่ยมันเหตุผลมีอะไรบ้างครับ
ส่วนหนึ่งก็มีการพูดคุยกันนะครับ
อืม
ระหว่างแต่ละกลุ่มสวเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มไป
อืม ครับ
ไม่ได้แน่นเหนียวเหมือนกับสวสรรหาที่มีกลุ่ม40สวนะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่ามีการพูดคุยกันแล้วในระดับหนึ่งคือการถอนตัวของคุณชูชัย เลิศพงศ์อดิศรสวเชียงใหม่และคุณเกชาศักดิ์สมบูรณ์
ครับ ครับ อืมอืม
สวราชบุรีกรณีคุณเกชายังไม่แน่นะครับคุณเกชาบอกว่าจะประกาศตอนที่เราคุยกันอยู่เนี่ยคุณเกชายังไม่ชัด คือบอกไปแล้วว่าจะถอนแต่บอกว่าไม่แน่ถ้าคุณนิคมไม่ออกจาก
ประธานวุฒิคนที่หนึ่งรองประธานวุฒิคนที่หนึ่งครับ
รองประธานวุฒิคนที่หนึ่ง ก็อาจจะกลับมาลงใหม่ตัดเสียงกันเอง
อืม ครับ
ซึ่งได้ยินว่าก็มีการพูดคุยเจรจากันอยู่
อืมครับ
ว่าอย่าทำเลยจะได้เป็นปึกเป็นแผ่นนะครับ
ครับก็คือตอนนี้ได้สวเลือกตั้งเริ่มแพ็กกันแน่นขึ้นแล้วก็จะดึงเสียงจากสวสรรหาบางส่วนได้หรือเปล่า
บางส่วน ผมคิดว่าได้บางส่วน
ครับ
ได้ยินว่ามีการเจรจากัน
ครับ
นะครับทั้งสวในเลือกตั้งด้วยกันเองแล้วก็สวสรรหา
อืมอืม ครับ
มีการตกลงกันบางอย่างมีข้อตกลงบางอย่าง
ถ้าให้ฟันธงตอนนี้เนี่ยมีโอกาสว่าใครจะชนะครับ
โอ้ฟันไม่ได้คุณวรกต
แต่สูสี
50-50สูสี
แน่นอน
ต่างฝ่ายต่างประเมินว่าตอนนี้เสียงสนับสนุนที่แน่ๆของตัวเองเนี่ย น่าจะประมาณ ใกล้ๆ60เสียงด้วยกันทั้งคู่ก็จะเหลือ
ครับ
เรามีสว146ท่าน
ครับ
นะครับ จริงๆจำนวนเต็มคือ150เสียชีวิตไปบ้างถอดถอนไปบ้างเหลือ 146ก็จะเหลืออีกประมาณ20กว่าท่าน
อืม ครับ อืม
ซึ่ง ยังไม่ชัดเจน
อืม
ก็คงไปชัดเจนตอนใกล้
พรรคการเมืองเข้ามามีบทบาทไหมครับไม่ว่าพรรคเพื่อไทยพรรคมีแน่นอน
ๆ มีครับ
ครับ ดังนั้นถ้าผลการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันจะมีสัญญาณการเมืองอะไรบ่งบอกมาได้บ้าง
คือถ้าฝ่ายสวสรรหาชนะเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็เป็น เครื่องบ่งชี้ว่า เสียงของฝ่าย ใช้คำว่าอะไรดีขอยืมคำของนปชของคนเสื้อแดงใช่ไหม
ครับ
เสียงของฝ่ายอำมาตย์ยังปึกแผ่นแน่นหนา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ความพยายาม
อืม
ที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2550
ครับ แรงขึ้น
ไม่หมดลงนะครับหรือใช่อาจจะแรงขึ้นเพราะว่า
อืม
ทุกคนก็จะคนจำนวนหนึ่งไม่ใช่ทุกคนละคนจำนวนไม่น้อยจะรู้สึกว่า
ครับ
รัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยวางกับดักวาง
อืม
อะไรไว้มากมายรวมทั้ง การจัดการกับองค์กรอิสระต่างๆนะครับ
ครับ ครับ อืมอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่ว่าก็คือว่าถ้าสวสรรหาชนะเพราะว่าประธาน <coughs> สวนี่ ถ้าอีกคนหนึ่งก็เป็น3คนรวดนะครับ
เป็นสว ใช่ครับ
แล้วก็แต่ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าสวชุดเดิมแต่ผลปรากฏว่าสวเลือกตั้งชนะก็แสดงว่าการเมืองเนี่ยมีผลใช่ไหมครับ การเมืองที่เปลี่ยนขั้วเนี่ยมีผลต่อการเลือกตั้งประธานสวครั้งนี้
การเมืองเนี่ยมีผลอยู่แล้ว
ครับ
มากน้อยเท่านั้นเองนะครับ จะต้องบอกว่าอะไรการเมืองของคนที่ไม่ใส่เสื้อคลุมการเมือง
ครับ ครับ
ก็มีผล
อืม
สวเองก็เป็นการเมืองนะครับ
ครับ และนี่คือมติชนวิเคราะห์ในวันนี้นะครับพบกับมติชนวิเคราะห์ได้ใหม่ในวันจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณถากูลกับคุณสรกลค่ะ
เพื่อนดิฉันบอกว่าช่วงนี้ใครที่เดินผ่านกองทัพบกนี่จะร้อนๆเป็นพิเศษนะคะ
ทำไมอย่างนั้นนะคะเห็นว่าฝนตกตลอดทุกวันเลย
เพราะว่ากำลังจะมีการแต่งตั้งโยกย้ายผู้นำกองทัพบกหรือว่าห้าเสือทบกันค่ะ
ค่ะ
ส่วนใครจะอยู่หรือใครจะไปนะคะ ติดตามจากแหล่งข่าวกล่าวว่า
กระแสโยกย้ายที่ร้อนแรงลุ้นระทึกทุกปีหนีไม่พ้น5เสือกองทัพบกฤดูกาลนี้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้ไฟเขียวจากฝ่ายการเมืองให้อำนาจจัดเต็มกระชับ5เสือทบใหม่ที่คาดจะมี3เก้าอี้ว่างลงคือเสนาธิการทหารบกของเสบี้พลเอกสิริชัยดิตกุลตท13ที่คาดถูกสไลด์ไปรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดอีก2เก้าอี้เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกของบิ๊กเล็กพลเอกธนงศักดิ์อภิรักษ์โยธินที่ไปลุ้นปลัดกลาโหมและเก้าอี้ของพลเอกโปรดกบุญนาคตท12ที่อาจถูกดันขึ้นอัตราจอมพลประธานที่ปรึกษาทบ แหล่งข่าวกล่าวว่าผู้ที่มาแรงจะนั่งแทนสามเสือมีชื่อบิ๊กโดงทหารเสือราชินีพลโทอุดมเดชศรีตบุตรแม่ทัพภาคที่1ตท14จะนั่งเสนาธิการทหารบกบิ๊กนมชงพลโทฉัตรชัยสาลิกัญญะรองเสนาธิการทหารบกตท12เพื่อนร่วมรุ่นบิ๊กตู่จะนั่งผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกปิดท้ายชื่อบิ๊กอ๋อยพลโทจิรเดชโมกขสมิทรองเสนาธิการทหารบกตท13จากสายวงเทวันจะนั่งผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกแต่คู่ต้องเกาะติดพลโทฉัตรชัยและพลโทอุดมเดชที่จะเกษียณ 2558 เหมือนกันมีสิทธิ์ชิงผบ.ทบ.ในปี 2557 ต่อจากพลเอกประยุทธ์ทั้งคู่
ชาวชุมชนบ่อนไก่เขตประทุมวันเตรียมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหา 2555 ค่ะ
นายลบช่างเรือนนะคะ ประธานเคหะชุมชนบ่อนไก่เปิดเผยว่า ชาวชุมชนบ่อนไก่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยพระราชทานเงินเพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพทำให้ประชาชนชาวบ่อนไก่ต่างรู้สึกปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ชุมชนก็ปลื้มปิติยินดีที่เรามีแม่ และก็ มีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเราเกิดเป็นคนไทยก็เราก็คิดว่าเราสมบูรณ์แล้วนะครับ
แบบว่าทรงพระเจริญแบบว่าขอให้อะไรอยู่นานๆกับพวก ของพวกเราอ่ะ อยู่กับสภาพแข็งแรงให้ท่านหาย
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานเงินกว่า 22 ล้านบาท ช่วยเหลือชาวบ้านกว่า 2,000 คน ในชุมชนบ่อนไก่ที่ได้รับความสูญเสีย และผลกระทบจากเหตุการณ์ในเดือนพฤษภาคม 2553
กล้วยไม้ในบ้านเรามีอยู่หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ใครที่ชื่นชอบกล้วยไม้พันธุ์ไทยอย่างเขาแกะ วันนี้มีกล้วยไม้สวยๆพันธุ์นี้มาฝากค่ะ ติดตามได้ในช่วงเส้นทางเศรษฐี
เขาแกะเป็นกล้วยไม้ในสกุลช้าง พบได้ที่บริเวณป่าดิบแล้งทั่วประเทศไทยยกเว้นภาคใต้ มีลักษณะเด่นคือใบออกเรียงสลับซ้ายขวา โคนใบเป็นแผงชิดกันแน่น ปลายใบโค้งเล็กน้อย และนี่ก็เป็นที่มาของชื่อเขาแกะค่ะ นอกจากชื่อเขาแกะแล้วยังอาจได้ยินชื่ออื่นๆอีกเช่น เขาควาย เอื้องเขาแกะ และเอื้องขี้หมาเป็นต้นค่ะ นี่เป็นแค่หนึ่งในบรรดากล้วยไม้ไทยหลายสิบสายพันธุ์ของรังกล้วยไม้แห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี โดยมีพลโทวิสุทธิ์คงอุทัยกุลวัย 70 ปีเป็นเจ้าของ พลโทวิสุทธิ์เพาะเลี้ยงกล้วยไม้มาไม่ต่ำกว่า 35 ปีค่ะ สายพันธุ์ที่เพาะเลี้ยงส่วนใหญ่เน้นไปที่พันธุ์ไทยทุกชนิด การขยายพันธุ์กล้วยไม้ใช้วิธีเพาะเมล็ด หรือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ การเพาะเมล็ดต้องใช้เมล็ดจากฝักแก่ข้างใน ซึ่งมีเมล็ดสีน้ำตาล ส่วนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อต้องไปจ้างห้องปฏิบัติการเพาะในขวด แล้วนำออกจากขวดมาเลี้ยงในกระถางเล็กและกระเช้าพลาสติกตามลำดับ ต้นที่เห็นนี้เป็นกล้วยไม้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและต้องใช้เวลาอีก2 ปีจึงจะเห็นดอก
เราก็พัฒนาไม้พันธุ์แท้ของเรา ให้เกิดเนี่ยเลี้ยงในขวดและเลี้ยงในฟาร์มในภาคกลางเลี้ยงจนได้แล้วก็ ให้ออกดอกแล้วก็ ให้คนเหล่านั้นเอาไปเลี้ยงดีกว่าที่จะไปเอาไม้ จากป่า นะเพราะว่า ไม้ป่าควรจะอยู่ในป่า
พลโทวิสุทธ์บอกว่าปัจจุบันมีชาวเมืองจำนวนมากไปซื้อกล้วยไม้ป่าจากตลาดต้นไม้แล้วนำไปเลี้ยงสุดท้ายก็ไม่รอดสาเหตุก็คือกล้วยไม้คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมในป่ามากกว่าในเมือง และนี่จึงเป็นที่มาของคำว่ากล้วยไม้ป่าก็ควรอยู่ในป่าค่ะ ดังนั้นไม่ควรสนับสนุนการเก็บกล้วยไม้ป่ามาจำหน่ายด้วยการซื้อนะคะมิฉะนั้นอีกไม่นานกล้วยไม้ป่าก็อาจอยู่ในภาวะสูญพันธุ์ก็เป็นได้ ภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพ สวรักษ์สัตว์กว้านข่าวมติชนรายงาน
จากกล้วยไม้สวยๆตัดมาที่หน้าสวยๆของพวกเรานะคะ แต่ว่าตัดมาได้แป๊บเดียวก็ต้องพักซะแล้วค่ะ
กล้าพูดด้วยนะคะ <laughs> ช่วงหน้ามาดูกันนะคะว่าเหล่าบรรดานักกีฬาที่คว้าเหรียญจากการแข่งขันโอลิมปิกได้เนี่ยเขาได้เงินอัดฉีดกันเท่าไหร่